สวัสดีค่ะ รับชมรายการ We Are Soldier รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้อยู่กับดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์กุลค่ะ ข่าวแรกไปเริ่มกันที่ผู้บัญชาการทหารบก ตรวจเยี่ยมหน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 หลายจังหวัด โดยได้ติดตามการทำงานพร้อมทั้งขอบคุณทหารทุกหน่วย ที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งด้วยดีตลอดปี 2565 ค่ะ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก พร้อมพลตรีหญิงพิมพิสาจิตแก้วแท้ นายกสมาคมแม่บ้านทหารบก และคณะผู้บังคับบัญชา เดินทางตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 โดยวันนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้ติดตามการปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่ 3 จังหวัดพิษณุโลก ผู้บัญชาการทหารบกได้สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรสและพระรูปพระสุพรรณกัลยาจากนั้นเข้ารับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่ 3 ที่สำคัญในขณะนี้ ทั้งการจัดตั้งศูนย์บำบัดยาเสพติด มุ่งเน้นคุณภาพควบคู่กับการสกัดจับยาเสพติด เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างยั่งยืน การปรับการฝึกกำลังประชาชนหรือทสปช.ในรูปแบบเสริมอุดมการณ์รักชาติ รักสถาบันพระมหากษัตริย์ดำรงตนเป็นพลเมืองดีมีจิตอาสาการวางแผนป้องกันและการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือ ที่จะเริ่มจัดตั้งศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันฝุ่นละออง ในพื้นที่กองทัพภาคที่ 3 ตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ถึง 30 เมษายน 2566 และจัดให้มีการปลูกป่าร่วมกับทุกภาคส่วนอย่างยั่งยืน เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอีกทางหนึ่งค่ะและได้เยี่ยมเยียนหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 4 ที่ปัจจุบันมีทหารใหม่เข้ารับการฝึกในห้วง 10 สัปดาห์จำนวน 124 นาย ส่วนใหญ่มีภูมิลำเนาจากจังหวัดตาก โดยการฝึกได้เน้นย้ำมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ตามแนวทางของกรมแพทย์ทหารบก โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้ให้โอวาททหารใหม่โดยขอบคุณที่ทุกนายเข้ามาทำหน้าที่ชายชาติทหารอย่างมีศักดิ์ศรีเสียสละและให้นำความรู้ประสบการณ์ต่อยอดเป็นทหารอาชีพตามความสมัครใจเพื่ออนาคตที่มั่นคง จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกเดินทางต่อไปยังโรงเลี้ยงของกองพันซ่อมบำรุงที่ 23 กองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสเพื่อพบปะทหารใหม่ผลัดที่ 2 ประจำปี 2565 และกล่าวให้กำลังใจทหารใหม่ให้รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เข้ามารับใช้ชาติดูแลประชาชนและให้หมั่นฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยตามที่กองทัพบกกำหนดเพราะยังสามารถต่อยอดไปสู่การเป็นทหารอาชีพได้ พร้อมกับร่วมรับประทานอาหารกับทหารใหม่ตามเมนูเดียวกันค่ะประกอบด้วยแกงเทโพ ผัดผักเชียงดาผัดไข่น้ำพริกผัดหมูไข่ต้มผักสดและแตงโม และได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมคลังสิ่งอุปกรณ์ 5 หรือคลังกระสุนเพื่อดูมาตรการรักษาความปลอดภัยในทุกๆด้านซึ่งพบว่าทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานของกองทัพบกและมีการดูแลรักษาเป็นอย่างดี ในช่วงบ่ายค่ะผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะเดินทางไปยังจังหวัดเชียงรายตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติภารกิจของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือนรข.เขตเชียงรายที่อำเภอเชียงแสนและติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 เป็นการให้กำลังใจผู้ใต้บังคับบัญชาที่มีหน้าที่ดูแลชายแดนด้านจังหวัดเชียงรายทั้งทางบกและทางน้ำในภารกิจสกัดกั้นภัยคุกคามสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบโดยเฉพาะเรื่องของยาเสพติดผู้บัญชาการทหารบกขอให้กำลังพลทุกนายปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและมั่นใจให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง พร้อมนำเครื่องกันหนาวยารักษาโรคและสิ่งของต่างๆพร้อมพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมอบให้กับกำลังพลในพื้นที่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในช่วงก่อนเทศกาลปีใหม่ค่ะ จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกได้รับฟังการบรรยายสรุปจากนรข.เขตเชียงรายที่ขึ้นควบคุมทางยุทธการกับกองกำลังผาเมืองเป็นหน่วยรับผิดชอบในการป้องกันชายแดนด้านลำน้ำตามแนวแม่น้ำโขงที่มีอาณาเขตติดกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวตั้งแต่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำบ้านศพรวบอำเภอเชียงแสนจนถึงแก่งผาไดบ้านห้วยลึกอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายครอบคลุม 34 หมู่บ้านในพื้นที่ 8 ตำบลของอำเภอเชียงแสนเชียงของและเวียงแก่นรวมระยะทางน้ำ 96 กิโลเมตร รวมทั้งรับฟังการบรรยายสรุปของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 31 ที่มีภารกิจในการป้องกันชายแดนไทยเมียนมาและไทยลาวเป็นระยะทางรวม 217 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ 47 ตำบล 644 หมู่บ้าน ใน 1 อำเภอของจังหวัดพะเยาและ 6 อำเภอของจังหวัดเชียงรายซึ่งผลงานสำคัญในปี 2565 ถึง 2566 สามารถสกัดยาบ้าได้กว่า 26 ล้านเม็ด จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะเดินทางโดยเรือตรวจการตรวจภูมิประเทศทางน้ำไปจนถึงบริเวณสามเหลี่ยมทองคำอำเภอเชียงแสนเนื่องจากที่ผ่านมาค่ะสถานการณ์น้ำในลำน้ำโขงแห้งทำให้มีเกาะแก่งเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากง่ายต่อการลักลอบนำเข้ายาเสพติดโดยมีจุดเฝ้าระวัง 2 จุดนะคะได้แก่จุดอำเภอเชียงของและอำเภอเวียงแก่นซึ่งทหารค่ะก็ได้ทำหน้าที่ป้องกันการกระทำผิดกฎหมายต่างกันอย่างเข้มแข็งมาโดยตลอด นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 3 ที่จังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกพลตรีหญิงพิมพิสาจิตแก้วแท้นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกและคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 3ที่ขับเคลื่อนดำเนินการตามนโยบายของสมาคมแม่บ้านทหารบกในด้านต่างๆเสริมสร้างการเป็นครอบครัวเข้มแข็งเป็นแรงใจทหารกล้า โอกาสนี้นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกได้มอบเงินช่วยเหลือให้กับบุตรของกำลังพลซึ่งเป็นเด็กที่มีความต้องการพิเศษจำนวน2รายสังกัดมณฑลทหารบกที่ 39 และกองพลทหารราบที่ 4 ปัจจุบันค่ะบุตรที่มีความต้องการพิเศษของกำลังพลเหล่านี้ได้รับคำแนะนำและการดูแลจากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทางด้านสุขภาพสิทธิและสวัสดิการตามนโยบายของกองทัพบกเพื่อช่วยสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานให้กับกำลังพลที่ได้เสียสละทุ่มเทในการปฏิบัติงานและช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอด จากนั้นนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกพร้อมคณะเดินทางต่อไปยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทารีฉัตรซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2530 เพื่อเป็นสถานที่เตรียมความพร้อมด้านพัฒนาการเด็กก่อนวัยเรียนปัจจุบันค่ะมีเด็กเล็กที่เป็นบุตรหลานกำลังพลอยู่ในความดูแล 30 คนและบุตรหลานของประชาชนรอบค่ายอีก 30 คนรวมทั้งสิ้น 60 คน โดยสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 3 ได้เข้าไปกำกับดูแลให้คำแนะนำตลอดจนให้ความช่วยเหลือในทุกด้านเพื่อพัฒนาการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทารีฉัตรให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน โอกาสเดียวกันนี้นายกสมาคมแม่บ้านทหารบกได้เข้าเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 3 ที่บริเวณศาสนสถานกองทัพภาคที่ 3 ทางนี้สมาคมแม่บ้านทหารบกได้ให้ความสำคัญกับโครงการพัฒนาอาชีพเสริมและผลิตภัณฑ์สมาคมแม่บ้านทหารบกมาอย่างต่อเนื่องจึงได้ส่งเสริมพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ให้แก่แม่บ้านของหน่วยให้มีสินค้าคุณภาพดีตรงกับความต้องการของตลาดสามารถเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายไปยังตลาดชุมชนตลอดจนผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียอันจะส่งผลให้กำลังพลแม่บ้านและครอบครัวได้ใช้เวลาว่างร่วมกันมีสัมพันธ์ครอบครัวที่อบอุ่นควบคู่ไปกับการมีรายได้เสริมจุนเจือครอบครัวอีกทั้งยังช่วยสร้างความรักความสามัคคีของสมาชิกแม่บ้านภายในหน่วยเกิดเป็นชุมชนเข้มแข็งที่จะกลายเป็นแบบอย่างให้กับชุมชนอื่นๆอันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์เชิงบวกของกองทัพบกต่อไป แม่ทัพภาคที่ 2 ตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีรวมทั้งได้ร่วมกับกองกำลังสุรนารีนะคะจัดกิจกรรมพบปะพัฒนาสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองประเทศค่ะ พลโทสวราแสงผลแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้แทนฝ่ายไทยและพลเอกสไรดึกรองผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการกองพลสนับสนุนที่ 3 ท่านกีมฤทธีผู้ว่าราชการจังหวัดพระวิหารเป็นผู้แทนราชอาณาจักรกัมพูชา ร่วมกิจกรรมพบปะพัฒนาสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมกาญจนาภิเษกอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันค่ะและยกระดับความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนอย่างเป็นรูปธรรมบนพื้นฐานของความเข้าใจ และช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันจะนำมาซึ่งประโยชน์ด้านความมั่นคงและความสงบสุขของทั้งสองประเทศและที่ผ่านมานะคะทั้งสองฝ่ายได้ร่วมมือการประสานงานในด้านต่างๆอย่างใกล้ชิดเพื่อให้เกิดความมั่นคงตามแนวชายแดน ในห่วงที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายได้มีการประสานงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์เป็นอย่างดี ในโอกาสนี้ได้มีการพบปะบุตรหลานที่มาศึกษาระดับอุดมศึกษาความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีซึ่งมีนักศึกษากัมพูชามาศึกษาใน 22 สาขาจำนวน 97 คนเพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ ต่อมานะคะแม่ทัพภาคที่ 2 และคณะได้ตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 6 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อให้กำลังใจน้องๆทหารใหม่ค่ะโดยแม่ทัพภาคที่ 2 ได้มอบนโยบายให้กับหน่วยฝึกทหารใหม่เน้นย้ำในเรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยให้ครูฝึกต้องเป็นตัวอย่างที่ดีรวมถึงเรื่องของสิทธิกำลังพลที่น้องทหารใหม่พึงได้ตลอดจนประชาสัมพันธ์การเข้าสู่การเป็นทหารอาชีพเพื่อนำไปยึดถือและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด รวมทั้งเรื่องของอาหารการกินที่มีคุณภาพมีปริมาณที่เพียงพอ จากนั้นแม่ทัพภาคที่ 2 ได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับครอบครัวพลทหารยศเมคินอุระมาซึ่งลุงนะคะที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กป่วยทุพพลภาพค่ะและมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับครอบครัวครูใน10ที่มีบุตรในการได้มอบวัสดุซ่อมแซมบ้านให้กับพลทหารพันธนะกาญจนพัฒน์ซึ่งมีบ้านทรุดโทรมค่ะเนื่องจากฐานะทางบ้านยากจนด้วย พี่ชายจากกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 ยังคงเดินสายตรวจเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวน้องชายคนเล็กโดยพันโทประดิษฐ์พรหมเรียนผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 8 เข้าเยี่ยมครอบครัวของน้องพลทหารมนตรีฟ้าเสดืองทหารใหม่ผลัดที่ 2/65 ของหน่วยค่ะณบ้านนาจารหมู่ที่ 1 ตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยซึ่งทางบ้านมีฐานะยากจนทางครอบครัวไม่สามารถมาเยี่ยมที่หน่วยฝึกทหารใหม่ได้เพื่อเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายตามนโยบายของกองทัพบกในการดูแลช่วยเหลือครอบครัวน้องเล็กคนสุดท้องสร้างขวัญกำลังใจคลายความกังวลโดยได้จัดให้มีการวิดีโอคอลพูดคุยระหว่างญาติกับน้องทหารใหม่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นพัฒนาสัมพันธ์พร้อมกับมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับครอบครัว ในโอกาสนี้นะคะได้จัดชุดหมอเดินเท้าให้บริการด้านการแพทย์พร้อมกับมอบยาเวชภัณฑ์ยาแก้อาการเจ็บปวดอักเสบบรรเทาอาการเจ็บปวดเบื้องต้นพร้อมให้คำแนะนำทางการแพทย์เบื้องต้นให้กับประชาชนผู้สูงอายุในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงด้วยค่ะ กรมทหารราบที่ 8 พร้อมด้วยมูลนิธิกองทุนการศึกษาผู้ด้อยโอกาสลงพื้นที่สำรวจข้อมูลครอบครัวทหารใหม่ที่มีฐานะยากจนเพื่อเตรียมเข้าช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านตามโครงการซ่อมแซมสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้หรือผู้ด้อยโอกาสโดยพันเอกณรงค์วิชยานวรวุฒิผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 มอบหมายให้ร้อยตรีไพวันมณีวันผู้บังคับหมวดสื่อสารพร้อมด้วยพระมหาวรวุฒิปัญโยวุฒโธประธานมูลนิธิกองทุนการศึกษาผู้ด้อยโอกาสลงพื้นที่จังหวัดสกลนครค่ะเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลเตรียมการเข้าช่วยเหลือครอบครัวของพลทหารอนิวัฒน์วงเครือสอนที่บ้านเลขที่ 203 หมู่ที่ 7 ตำบลนาตงวัฒนา อำเภอโพนนาแก้วและพลทหารปฏิญาณปัญญาศรีที่บ้านเลขที่ 277/8 ชุมชนดอนงิ้วพัฒนาตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครที่ครอบครัวนะคะมีฐานะยากจนโดยให้ครอบครัวได้วิดีโอคอลพูดคุยกับพลทหารเพื่อผ่อนคลายความคิดถึงพร้อมทั้งได้นำสิ่งของมอบให้กับครอบครัวเพื่อบำรุงขวัญเป็นกำลังใจให้แก่ครอบครัวของน้องเล็กกองทัพบกด้วยความห่วงใยค่ะ ครอบครัวสบายใจหายห่วงนะคะหน่วยฝึกทหารใหม่กรมรบพิเศษที่ 5 ดำเนินการจัดทำสายรัดข้อมือหรือ wristband เป็นสัญลักษณ์คัดกรองความเสี่ยงประจำวันให้กับน้องทหารใหม่ทุกนายค่ะโดยแบ่งเป็นสายสีขาวเช่นกลุ่มอดนอนพักผ่อนไม่เพียงพอมีประวัติใช้สารเสพติดหรือดื่มแอลกอฮอล์มาก่อนและไม่ได้ใช้แล้วตั้งแต่เข้ารับการฝึกสายสีเหลืองนะคะเช่นผู้ที่มีค่าดัชนีมวลกายมากกว่า 28 มีไข้ท้องเสียมีโรคประจำตัวหรือต้องรับประทานยาบางชนิดและได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุหรือได้บริจาคโลหิตมาได้ 3 วันก่อนฝึกค่ะส่วนสายสีแดงคือกลุ่มผู้ที่มีไข้สูงเกิน 37.3 องศาเซลเซียสเคยมีการเจ็บป่วยจากความร้อนมีใบรับรองแพทย์ให้งดการฝึกหรือผู้ที่ได้บริจาคโลหิตมานะคะทางนี้ก็เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้กับครูฝึกและเพื่อนๆได้รับทราบแล้วก็เป็นการเฝ้าระวังการบาดเจ็บจากความร้อนของน้องทหารใหม่ค่ะ กองพลทหารราบที่ 3 โดยพันโทเศรษฐสิทธิ์พวงบานเย็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 13 ได้ให้การต้อนรับชายไทยที่เดินทางมาคัดเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการโดยวิธีพิเศษสมัครออนไลน์ประจำปี 2566 ในขั้นตอนที่ 1 และขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ที่ค่ายพระยาสุนทรธรรมธาดาจังหวัดอุดรธานีพร้อมมอบของที่ระลึกเพื่อสร้างความผูกพันกับหน่วยและจัดนิทรรศการแสดงอาวุธและคำแนะนำแผนการเตรียมการสอบนักเรียนใน10ทหารบกพร้อมกับได้พาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในหน่วยเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับน้องๆค่ะโดยมีชายไทยสมัครใจสมัครเป็นทหารกองเกินเข้ากองประจำการด้วยวิธีสมัครออนไลน์กองพันทหารราบที่1กรมทหารราบที่13มีผู้สนใจสมัครทั้งสิ้น124นายและผ่านการคัดเลือกในขั้นตอนที่1และ2แล้วรวมทั้งสิ้น67นายสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ rcm66.rta.mi.th หรือสามารถสมัครด้วยตนเองที่มณฑลทหารบกทุกแห่งทั่วประเทศตั้งแต่บัดนี้จนถึงเดือนมกราคม 2566 ค่ะ พิราบคาบข่าววันนี้เสนอตอนกองทัพบกห่วงใยใส่ใจน้องชายคนเล็ก Home of Army ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
คุณผู้ชมคะน้องชายคนเล็กของเราผลัดที่ 2 ประจำปี 2565 มาถึงรั้วของกองทัพบกแล้วนะคะ ในขณะนี้ค่ะก็ได้ปล่อยให้น้องชายคนเล็กกลับไปเยี่ยมบ้าน กลับไปเยี่ยมภูมิลำเนานะคะ แต่ว่ามีน้องชายคนเล็กบางท่านค่ะ ครอบครัวของน้องนะคะ มีความเดือดร้อน มีความยากลำบากค่ะ
ครับ
ไปดูภารกิจในการช่วยเหลือครอบครัวของน้องชายคนเล็กของกองทัพบกกันค่ะ
ไปชมกันครับ
กองทัพบกมีความห่วงใยใส่ใจในชีวิตความเป็นอยู่ของน้องชายคนเล็ก จึงได้มีนโยบายให้หน่วยทหารทั่วประเทศ ดูแลทหารใหม่และครอบครัวทหารใหม่ที่มีความเดือดร้อน ที่ประสบปัญหาด้านสุขภาพและคุณภาพชีวิต รวมถึงครอบครัวทหารใหม่ที่มีความเป็นอยู่ยากลำบาก หรือได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยน้องๆทหารใหม่นะคะ สามารถแจ้งผู้ฝึกของหน่วยที่ตัวเองสังกัดได้ตลอดเวลาค่ะ
หลังจากที่กองทัพบกได้ต้อนรับทหารกองประจำการผลัดที่ 2 เข้าทำการฝึก มีหลายหน่วยที่ครอบครัวของทหารใหม่ มีความเป็นอยู่ยากลำบาก และมีคนในครอบครัวเจ็บป่วยติดเตียง หรือเป็นอัมพาตทันทีที่ได้ทราบเรื่อง ทุกหน่วยก็ได้เดินทางไปยังบ้านของทหารใหม่ พร้อมแพทย์ทหาร และเวชภัณฑ์เข้าตรวจรักษาเยี่ยมเยียนนำเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องใช้ที่จำเป็น ทั้งพูดคุย ให้คำปรึกษา และให้กำลังใจครอบครัวน้องๆมาอย่างต่อเนื่อง หรือแม้แต่ภรรยาทหารใหม่คลอดบุตร หน่วยก็ได้ไปมอบสิ่งของเครื่องใช้สำหรับเด็กอ่อน เงินสวัสดิการคลอดบุตร ส่งมอบน้ำใจเป็นของขวัญ แทนความห่วงใยที่มีต่อกันด้วยครับ
และสำหรับครอบครัวน้องๆทหารใหม่ที่ประสบปัญหาความเป็นอยู่ด้านที่พักอาศัยเก่าหรือผุพัง หรือได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นวาตภัย อุทกภัย หรืออัคคีภัยนะคะ กองทัพบกก็ได้จัดชุดช่างซ่อมแซมบ้าน จิตอาสาพระราชทาน เข้าดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน ตามโครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนผู้ยากไร้ด้อยโอกาส และพลทหารกองประจำการ เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับครอบครัวน้องๆด้วยค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะเมื่อใกล้เวลาที่ปลดประจำการกองทัพบกได้ทำการฝึกสอนทักษะอาชีพตามความถนัดและตามความสามารถเพื่อปลดออกไปจะได้มีรายได้ดูแลครอบครัวด้วยค่ะ
กองทัพบกได้ให้ความช่วยเหลือครอบครัวทหารใหม่ในทุกมิติ เพื่อให้ครอบครัวเกิดความสบายใจ คลายความกังวล ครอบครัวไม่ต้องเป็นห่วง เพราะเราดูแลน้องชายคนเล็กของกองทัพบกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน Home of Army เพื่อให้น้องคนเล็ก ซึ่งเป็นกำลังพลหลักของกองทัพบก สามารถปฏิบัติภารกิจภายใต้เจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบก ในการปกป้องประชา ในการดูแลและช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพ พี่ยีนครับ และนี่ก็คือความห่วงใยของกองทัพบกที่มีต่อน้องชายคนเล็กครับ เพราะว่าครอบครัวของน้องชายคนเล็กก็เหมือนครอบครัวของกองทัพบกครับ
พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส วันนี้พี่ลาบข้าวข่าวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณผู้พันยีนและผู้กองอาร์ตด้วยค่ะ ต่อกันที่กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ เสริมความรู้และทักษะการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานหรือ CPR และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจหรือ AED ให้กับแม่บ้านและบุตรของกำลังพลนะคะ ทางนี้ก็เพื่อให้มีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างถูกต้องค่ะ กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ โดยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์ และสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 12 รักษาพระองค์ ได้จัดโครงการอบรมการช่วยฟื้นคืนชีพหรือ CPR และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจหรือ AED ให้กับแม่บ้านและบุตรหลานของกำลังพลในหน่วย ที่อาคารนิมมานกลยุทธ์เพื่อให้แม่บ้านและบุตรหลานของกำลังพลค่ะ มีความรู้และทักษะในการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจได้อย่างถูกต้อง โดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลค่ายสุรสิงหนาถเป็นวิทยากรฝึกอบรม ให้เกิดความชำนาญ สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้หากประสบกับสถานการณ์ที่ต้องดำเนินการคืนชีพ หรือ CPR เป็นไปตามพันธกิจครอบครัวเข้มแข็ง เป็นแรงใจทหารกล้า วันนี้ในอดีต 29 พฤศจิกายน ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับรายการ We Are Soldier ค่ะ วันนี้ในอดีต 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2472 ริชาร์ด อีเวลิน ไบรนักบินชาวอเมริกัน สามารถขับเครื่องบินถึงขั้วโลกใต้ได้เป็นครั้งแรก ด้วยเครื่องบินปีกคู่ NC4 โดยบินจาก Ross Ice Shelf ไปถึงขั้วโลก แล้วบินกลับโดยใช้เวลา 18 ชั่วโมง 41 นาทีค่ะ 29 พฤศจิกายน 2488 วันนี้ในอดีตพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล รัชกาลที่ 8 ทรงเตรียมกล่าวคำอำลาจากสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อเสด็จนิวัตประเทศไทย หลังจากทรงสำเร็จการศึกษาจาก The University of Lausanne และสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้สงบลงณสนามบินกรุงเจนีวา 29 พฤศจิกายน 2506 วันนี้ในอดีต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินร่วมการแสดงดนตรีที่หอประชุมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นครั้งแรก และทรงปลูกต้นนนทรี9ต้น ณ บริเวณหน้าหอประชุมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หมดเวลาของรายการ We Are Soldier แล้วนะคะ รายการข่าวต่อไปคุณผู้ชมสามารถรับชมได้ในเวลา 20 นาฬิกากับข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันกนณัฐ พรนิพัฒน์กุลและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ